อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านวันนี้เรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่ง ในการนำเสนอหนังสือตำราเล่มหนึ่งที่มีความสำคัญเช่นเดียวกัน หนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน มีชื่อว่าอัลมุฟีดฟีมุฮิมมาติตเตาฮีด เป็นหนังสือตำราของท่านศาสตราจารย์ดอกเตอร์อับดุลกอดิร บินมุฮัมมัดอัตอโซฟี ฮาฟิซะฮุลลอฮ์ ท่านก็เป็นศาสตราจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ ผมได้มีโอกาสได้ร่ำเรียนกับท่านเป็นระยะเวลา1 ปีด้วยกันในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ และท่านก็มีบทบาท ถือเป็นนักวิชาการท่านหนึ่ง ที่ ได้ถ่ายทอดความรู้ต่างๆในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ในเมืองมะดีนะห์ไม่ว่าจะเป็นมัสยิด หลายรอบเมืองมะดีนะห์ ในขณะที่ผมได้ ศึกษาในมหาวิทยาลัยอิสลามณนครมะดีนะห์ท่านก็ได้ให้หนังสือตำราเล่มหนึ่งถือเป็นหนังสือตำราที่เป็นการปูพื้นฐานในเรื่องของหลักเตาฮีด หนังสือตำราเล่มนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านมีชื่อว่าหนังสือสาระสำคัญการให้เอกภาพต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ในคราวก่อน เราก็ได้พูดถึงในเรื่องของความหมายต่างๆของคำว่าอัตเตาฮีดของคำว่าอัลอากีดะห์ และเราก็ได้พูดถึง สาระประเด็นที่มีความเกี่ยวข้องระหว่างอัลอากีดะห์ กับหลักเตาฮีด แล้วก็เราก็ได้พูดถึง คำนิยามต่างๆของมัน ก็ในวันนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านเราก็จะมาพูดถึงความคล้ายคลึงกัน มะดาอันมุตอบะกะฮ์บัยนัตเตาฮีดวัลอากีดะห์ความคล้ายคลึงในด้านภาษาระหว่างคำว่าอัตเตาฮีดกับ อัลอากีดะห์ คำนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านทำไมเราถึง พูดถึงเพราะเนื่องจากว่าคำนี้เนี่ย ถือว่าเป็นคำที่บรรดานักวิชาการมักที่จะพูดกันบ่อย ว่า คำว่าเตาฮีดเตาฮีดเนี่ย หลายต่อหลายครั้ง เราจะมัก ได้ยินบรรดานักวิชาการหรือบรรดาครูบาอาจารย์มักที่จะทับศัพท์ในเรื่องของคำว่าอัตเตาฮีดคำว่าอัลอากีดะห์ เมื่อเราได้รู้หลักพื้นฐาน เราก็จะได้เข้าใจพี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำพูดของชาวซาลัฟ ที่พวกเขามักที่จะ แต่งหนังสือตำราของพวกเขา ถือว่าเป็น หนังสือตำราที่ยอดฮิตมาก หากเราได้ศึกษา บรรดานักวิชาการซาลัฟตั้งแต่อดีต หลังจาก เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม